สุดยอดสุดยอด
ปูแม่ปูจืดหอมห่วยห่วย
ว้ายตำตะ จัดไป ไปจัดพระเขาคุณแม่ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันครับผมวันเสาร์นี่ก็สิได้เริ่มขายแล้วคุณแม่เนาะ คุณแม่ทักทาย
สวัสดีจ้า
ครับ
<laughs>
ไปวัดหลวงพ่อโสธรมาครับผมไปทำบุญทำทานครับผม
ไปวัดหลวงพ่อโสธรมาจ้า จ้าปีใหม่เฮาก็เลย ไปทำบุญทำทานจักหน่อย
คุณแม่ซื้ออย่างมาบ่มีโอ้มีกุ้งเนี่ยอัน เนี่ย
ปูจืดจ้ะ
ปูจืด
ปูจืดกับ
เขาเอิ้นปูหยัง
ปูแป้นจ้ะ
ปูแป้น
จ้ะ เพราะว่า
ที่
เคยซื้อมาแล้วมันแซ่บเด้เนาะ
อันที่ อ๋อที่ขาดไม่ได้คือไปวัดหลวงพ่อก็ต้องมีอันนี้ครับผม
จ้ะ
อันนี้ขนมใบจากครับผม
จ้ะ
ว่ามีหลายอย่างอยู่เนาะเข้าไปเนาะเข้าไปงวดนี้ ขนมใบจาก
ตำแก่
วันนี้ก็เลย
เมื่อยจักหน่อยก่อนมันจังสีละล่าไหม
ว่าที่ มือวันหยุดเลย
มื้อเช้าไปบ่ได้กินข้าวไปตั้งใจว่าสิกลับมากินตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะ
อากาศ ร้อนๆ กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งจังแซ่บเลยครับผม
จ้ะ
ใส่หลายๆอย่าง
อ่ะ ประกอบอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เห็นประกอบบ่เนาะประกอบนี่เนาะ หวานบ่หุ่งแล้วกันสิลงมือตำตัวละหิวแล้ว <laughs> อ่ะ
โอ้โห โอ้เครื่องเคียงหลายครับเนาะ
จ้ะ
มีหอดลูกชิ้น
มี ลูกชิ้น มีกุ้งมีสามมีผักขี้ริ้ว จ้ะ
ปูจงปูจืดพร้อม
จ้ะ
เอาจัดไปมือตำสะกระจายเลยครับผม
ตำให้มัน กระจายไปโลดมันนี่
กินแก้ อันง่วงเหงาหานอนกัน
จ้ะ
วันหยุดครับผม เป็นยังตำหุ่งนี่แหละครับอาหารหลักของอีสานบ้านเฮาครับผมแซ่บๆนัวๆอ
จ้ะเดี๋ยวเอา น้ำตาลก่อนใส่กัน
ยู่บ้านเฮาก็ คันบ่มีหยังเฮ็ดก็สิ ซุ่มพี่ซุ่มน้องเนาะ
ลงแขก ลงแขกกันกินตำบักหุ่งเนาะ
ครับซุ่มพี่ซุ่มน้อง
บางมื้อก็ได้กินตำกล้วย บางเทื่อก็ได้กินนั่นแม่เป้งกับอัน เมี่ยงแม่เป้งแม่โอ้คือมีความสุขดีแต่ว่าอยู่บ้าน
ส่วนมากก็สิซุ่มกันนี่แหละครับเขาเอิ้นซุ่มกันครับผมบ่มีเวียกแล้วครับผมช่วงเบิดเวียกเบิดงานก็สิหา
จ้ะ เอิ้นซุ่มกัน
แนวมาตำสู่กันกินนั่นก็ไป
เขาขึ้นบ้านแล้วนี่แหละมันม่วน
ลองกุ้งฝอยเนาะโอ้โหกินกับตำหุ่งลองเขื่อนครับผม
จ้ะ ยามเว้นก็หาแนวมากินจ้ะ
กลับมา ครับ พอกลับมาเสร็จ มาเกาบังหอยขั้นต่อครับผม
จ้ะ
นี่คือบรรยากาศบ้านเฮาครับผม แม่นอีหลีแต่สมัยตะกี้แต่ว่าทุกมื้อนี้ยังมีหมูหอยคันก็ได้
จ้ะ <laughs> นี่คือเก่าบ่หอยคันน่ะ
มันสูญไปเบิดแล้วบ่คุณแม่ แม่นบ่
ทั้งหลายก็เก่า
บ่
ไปลงหนองไหนว่าซั่น
อ๋อมันยังมีอยู่ติ
จ้ะ ผงนัว น้ำตาลก็ใส่ไปแล้วผงนัวก็ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปโลดแนวใดมันสิแซ่บบ่ต้องไปย้าน
จ้ะ <laughs>
ขอให้มันแซ่บครับผม
น้ำปลา เกลือเทศ
ก็วันหยุดก็ไปทำบุญไหว้พระมั่งครับผม
จ้ะ
เอาโอกาสดีๆต่อไปก็สิลุยงานที่พี่กันแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็โทรมา นายฮ้อยเผือกขายของแล้วบ่ว่าซั่นโอ้ยครับผม
<laughs>
นายฮ้อยบ่ได้หยุดปีใหม่นะครับผมพวกก็เลย
ก็เลยยาวจักหน่อย
ยาวจังไดครับ4 มื้อรวดแล้วนี่
จ้ะ จ้ะ
เริ่มสิเป็นไข้แล้วครับท่านผู้ชมครับผมคนเคยทำงานครับผม
ตอนนี้ก็ สิลงมือกันและจ้ะ
ครับผม
ยิงยาวคือเก่า
ครับ
คันได้ขายก็ขายยาว
เสาร์วันที่8เอามื้อนี้วันที่
จ้ะ
เสาร์วันที่8ที่9แล้วครับ เนาะแม่นบ่
โอ้บักกอกสองหน่วยเลยดิพ่อ
เอาว่าเรารถอะไรมันจะแสบจัดไปครับผม
เครื่องมันหลาย <laughs>
คนเคยทำงานนี่ครับมาทำงานเนี่ยออกอาการเป็นไข้อยู่แล้วครับผมได้กินยาแก้ไข้อยู่เด้
เมื่อยเพลีย จ้ะ
ตื่นคือเก่าละตี 3ตี 4ลุกมานั่งขโมยอยู่โอ
เห็นว่าได้ขายของก็ตื่นแต่เช้าคือเก่า
้ ครับผม เป็นธรรมดาของผู้เฒ่าครับผม
นายฮ้อยเพิ่นก็มานั่งขี้เขาอยู่ยามเช้า
ตามวัยของสว
<laughs>
อยากกินของเผ็ดๆอยากอยู่ครับผมอยาก ยังอยากของแบบบ้านๆเฮา
ปูจืด
นี่
แซ่บแซ่บเขาเจ้าสิออก
ปูจืดซื้ออยู่
อมหวานนิดนึงนะพ่อ
เพิ่นดองแบบ
จ้ะ
ดองแบบภาคกลางเพิ่นดองไว้กินเองนะ
จ้ะ
ส่วนมากเป็นอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนครับผมเพิ่นสิดองออกหวานๆซึ่งไปวัดหลวงพ่อโสธรก็ ไปแวะครับผมเพิ่นมีขายแหละครับผม
จ้ะ ปูแป้นพร้อมเด้
ที่ขาดบ่ได้ก็คือ
มันเต็มท้องจ้ะ
อันนี้ก็เป็นปูแป้นบ่
อันนี้ปูแป้นจ้ะ
ขนมจากครับผมเป็นเอกลักษณ์ของวัดหลวงพ่อโสธรครับที่จะน่าแซ่บๆของกินหลา
โอ้ ตอนตะปูกับเครื่องครกเรา
ย
<laughs>
ใส่ไปโลดเด็กน้อยก็กินได้ นี่ดอก แกะใส่ให้เต็มๆไปเลยมื้อนี้จัดเป็นเต็มไป
จัดหนักจัดเต็มดิ โอ้ย
นี่ครับผม
จ้ะ
โอ้โห ปูทะเลเพิ่นเอามาเฮ็ดปูจืดเนาะ
จ้ะ
คล้ายๆปูบ้านเฮามัน ส่วนมากเพิ่นสิยำเด้คุณแม่เนาะ
จ้ะมื้อนี้ยังต้องใส่ตำจ้ะมึง
ทั้ง อันภาคกลางเพิ่นสิยำบ่เขาเอิ้นว่า
เมาจังหน่อยก่อนเพราะว่าปูมันหลาย มันเป็นตัดข้าว
เอาออกเผ็ดเปรี้ยวหวานคุณแม่
จ้ะ
สามรส
สามรสเลยบ่
ออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เพราะกินของมื้อนี้เพราะปูมันจืดอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ว่าลูกชิ้นพวก กุ้งพวกนี้มันก็จืดอยู่แล้ว
จ้ะ
จังตัวสบายนางเนี่ยก็จืด ลูกชิ้นเขาก็ใส่ เจ้าถิ่นก็หลายหลาย ธรรมดา ว้ายแต่ ว่าเฉพาะ ตำเฉพาะปูเนี่ยก็ พ่ออะไรนะคุณแม่
ควันพกเรา
เกี่ยวกับโคกบ่พ่อครับผม ยุ้มได้อันหมอแล้วบาดเอา
อืม คกไงมันอยู่ร้าน
คนออกให้มันแล้วรถบาด นี่เขาเอิ้นสะของแท้ครับผม ตำสะ
แม่นตำสะ อืม
สะแบบรัวๆเลยครับผม ดูคุณแม่ หยุดจังเบิ่งโอ้โห เอา คน อ่ะ
แซ่บ
รสชาติเป็นไงคุณแม่ จี๊ดจ๊าดหรอปะ
จ้า
มึงดู
เข้มข้นน้ำปูพร้อม สุดยอดปะ
สุดยอดครับ
จ้า
เอา
นี่จ้า <laughs> ตำแล้วแล้วมื้อนี้จะว่าตำอีหยังแน่ตำซั่วตำซ่าตำปลาตำ
ตำสะตำสะ สะกระจายครับผม
<laughs> เออ ให้มัน
สวัสดีครับผมนายเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
ให้มันสวงวะสวงวะกันนะ เบิ่งยอดกฐิน
อ่ะ
กฐินริมรั้ว
บ่ เว้าพูดพร่ำทำเพลง
แคบหมูจ้ะ แหม่ถือใจคักถึงกับปูจืดนี่ละจ้ะมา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 
จัด เลย อ่ะ
บ่
ลุย
บ่หลายมันน้ำลายแตก <laughs> เอาลูกเอาจัดเลยลูก
ว้าว
ลุยแล้วลูก กินมื้อนี่แหละมันแซ่บดี
ยังเนี่ยโอ้ยนี่แม่
ผักกีริ้ว มีทั้งลูกชิ้น
คำนี้เลยบ่
เอาเลยลูก มันต้องม้วน นี่ใส่พร้อม
เบิ้ง อันนี้ปูยังปูอันตัวน้อยๆปูแป้นว่ะ
ปูแป้น
ขาเป็นเบ็ด
แซ่บ รสน้ำจังกัน
ปกติปูพวกนี้มันเป็นปูเข้มเนาะ
แต่มื้อนี้ มันจะออกมีรสหวานนิด
เวลาเรากินมันสิกรอบเข้มๆเขาซื้อน้ำตลาดทั่วไป
ๆจ้ะ
แต่มื้อนี้เพิ่นดอง คล้ายๆดองแบบพื้นบ้านเฮาน่ะครับผม สามารถคลุกกับข้าวกินได้เลย จังซี่ แซ่บๆ แถวฉะเชิงเทราประเทศหลายครับผม วัดหลวงพ่อ
ท่านไปเยี่ยมไหนยายนุ่งก็ซื้อมาไป ประจำ มันแซ่บ
ซื้อมาไว้ตับกินเองเนาะ
จ้ะ
อืม
มันยำกินได้หมดเลย
อืม ลองดูอิ่ม กินได้ทั้งตัว เรียกปูแป้น สบายสบาย
<laughs>
ตาเอาข้าวเหนียวบ่
มื้อนี้ขอยำขาคักๆสักเท่ามื้อนี้
แซ่บเลยเนาะ อ้ำ
น้ำตำมันนัวเนาะ เอาแม่เอาเลยเอา
มันมาจาก ความหลากหลาย จริงๆแล้ว
โอ้
มันแซ่บกว่าปูเนาะ
แม่
ปูดอง ที่หนาเขาเวลาเขาไปกินอยู่ตามร้านเขาสั่ง ตำปูจืดนี่แพงๆเขาบ่ค่อยเฮ็ด มันมาแพง
โอ้ขนาดยาวเลย <laughs> เบรกก็อยู่สายเบรกแตก
ช้อนลูก
กินเลยลูกกินเลย
ผมกิน ตำหูนี่ต้องกินหลายๆคนครับผม อย่ากินหน่อยคนมันบ่ม่วน ยุ่มยำยุ่มยำเลยโอ้โหสุดยอด
อืม
มื้อนี้เป็นวันที่ไหน วันที่ไหนมื้อ ที่7หรือ8ฮะ อ๋อ
ยังก็ถามหาวันที
น้อย
<laughs>
มื้อเขาจะเปิดงาน
อ๋อเปิดงาน มื้ออื่นดิพ่อ
เปิดงาน วันเสาร์ที่8
เสาร์ที่8อ๋อ
ลูกค้าโทรมาทางหลายคน แล้วต้องถามมันเถอะ มันเดี๋ยว ไปบ่หูมือหูเว้น ค่าคลิปก็ว่าได้อยู่ดอกมาโลด
<coughs> เดี๋ยวค่อยปลูก จ้าจ้าจ้า อ่าได้เลย <laughs> มองผมมาถามหมองปลูกผักหวานป่ะ หวานปลา
อืม
ผู้ใดนี่
จัดคำเดียวไปเลย
อืม <laughs> อืม
ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าเป็นป่าอเมซอนนะครับผมบ่แม่นนะครับ
แคบหมู
เสียงนกนี่เสียงนกคือคนเลี้ยงอยู่ข้างบ้านครับ
ทอดใหม่ๆ <laughs> ไปเลี้ยงนกขายป่ะพ่อ
อืม
อืม
บางคนที่เข้าใจว่าอยู่ป่าอเมซอนว่าบัดครับ
<laughs> ทั้งกุ้ง
ปูหวานหวานแบบ
อืม
ปูหวานเนาะ
อืม
เขาเอิ้นปูหวาน มีที่เดียว ฉะเชิงเทรา
อืม ก็เฮา
วัดหลวงพ่อโสธร
ก็เฮาก็บ่ค่อยได้ไปไสเฮาก็ได้ไปตั้ง
ไปวัดแต่หลวงพ่อ
<laughs> ไปไหว้แต่หลวงพ่อ ก็เคยไปซื้อ
อยู่นี่ครับ ใกล้วัดหลวงพ่อครับผมทาง30กว่ากิโล
ไปแป๊บเดียวนะพ่อเนาะ <laughs>
ไปก็อุดหนุนนะครับผมเป็นสินค้าพื้นบ้านของ ไทยบ้านเพิ่นดีๆนะ ช่วยกันอุดหนุนเพื่อ วัฒนธรรม คงอยู่ได้ อาหารการกินหลายอย่าง
อืม
อยู่หน้าวัดนะครับผมอยู่ข้างหน้า
โอ้ลูกสาวเหงาบ่ไงเลย
อยู่ทางขวามือ
อืม เป็นไงสึกใจบ่ลูก
ขาดคำเนี่ย
ยำกระแสบเด้อ เดี๋ยวเฮา
ยำเพียวๆกัน
จังค่อยยำ ยำกินกับซุปข้าวสวยร้อนๆสิพ่อ
ยำต้องให้เจ้าตาลเป็นถนัด
ไอ้เซฟตาลติ
อาหารภาคกลาง ลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นเอ็นครับผมเราใส่ส้มตำแล้วเขา ลวกสุก
เวลาเนื้อค่ะประจำเดี๋ยวน้องซื้อเนื้อแล้วมันแซ่บ สวงวะสวงวะ
แต่จังว่ากันอยู่บ้านนอกเขากะ <coughs> กุ้งฝอยครับผม กุ้งฝอยมาแล้วขึ้น
โอ้ย กลับไปบ้านยายน้องกับมิตรกุ้งฝอยแล้ว หวานใส่
จะหากินยากเลย ทั้งสารคามกับพ่อ
ไปใส่ใส่เด้
อยู่โคกันป่า
จ้ะ
ของป่าก่อน
น้องตัวนั้นป่าตั้งไหน
บ่
หน้า
หน้า
หน้าปลาหน้าปลา ปลาเลี้ยนหน้าปลาคนไปใส่ประจำไปย่างไปบ้าน ได้กินย้อนเนี่ย หน้าโคกนะ
กุ้งนี่ก็ตัวงาม
จ้ะ
ตัวขาว
ไปเห็นหอดบอยแล้วยายน้องเคยไปใส่แล้ว เดี๋ยวจากมือก็ได้กลับบ้านนะห้อง ไปยะบ้าน แซ่บบ่ลูก กินเลย <coughs> เหงา <laughs> เนี่ยก็กินลูก กินไปกินมาเผ็ดไปเรื่อยๆบ่
น้ำเผ็ดมันอยู่ข้างล่าง
<laughs>
มันแข็งแล้ว มันคือปลาคอนเนี่ยจ้ะ เลยมาแขนอยู่ข้างล่าง เฮ็ดกับบ่ยาก เขามีขนมจากอยู่
บ่
ผลไม้ครับผม
มื้อนี้ได้ไปอุดหนุนแม่ทุกหม่องอยู่โดนไปเสือ
ว่า ไปวัดหลวงพ่อเนี่ยคันบ่ได้กินขนมจากครับปานบ่ได้
ไปบ่ถึง
ต้องมีขนมจากติดมือมาทุกคน
จ้ะ
ครับพวกปูน่ะปูหวานปูหยัง
ไทยช่วยไทยจ้ะ
เอามาตำขายกับ ย่านบ่คุ้ม แพง
มันบ่ได้มีประจำ
โอ้
สมหางทองไว้ถ่ายอยู่
ครับผม ตำซาครับผม <coughs> นี่เนี่ย เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆครับ กินแก้ง่วง
จ้ะ
แก้
แก้เมื่อยรถ
แก้เปลี่ยนรสชาติอาหารครับผม ฝาก คือเก่าแล้วครับผมคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า
จ้ะ
อย่าลืมอย่าปากกันนะครับเด้อติดตามกันต่อไปครับหากินแซ่บๆตามแบบบ้านเท่านี้แหละครับผม อย่าลืมนะครับแบบวิธีตามนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ฝาก